กราบสวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆ ท่านเด้อค่ะ หลังจากบวงสรวงไปแล้วเนาะค่ะ มื้อนี้ก็จะมาสรุปให้มื้องานบวงสรวงเนาะค่ะ ก็มีเทิงเลขธูปแล้วก็เลขฝันเนาะค่ะ มื้อนี้จะสรุปแขนแขนโค้งสุดท้ายเด้อจ้ะเด้อ เลขธูปนี่สงสัยจะหลุดออกไปแล้วเนาะ ค่ะ โอปอเพิ่นจุดไว้น่าจะหลุดออกไปแล้วเนาะค่ะ สำหรับเลขธูปหลังงานบวงสรวงเนาะค่ะเนาะ ค่ะ ก็สิได้เริ่มสร้างเนาะค่ะ บวงสรวงเปิดโชคลาภเนาะค่ะ ผู้ใดได้ร่วมบุญนำก็สาธุบุญเด้อ เฮงๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คนเนาะค่ะ อันนี้ก็เงินถืกเลขเด้อค่ะพี่น้อง ถืกยามใดก็มาเฮ็ดให้ปู่ให้ย่าค่ะ เอฟซีสามารถมาขอได้ด้วยตัวเองเนาะค่ะ คันว่าเบิกทรัพย์ฝันบ่แม่น หรือว่าจุดธูปบ่แม่น ก็มาเองได้เนาะค่ะ เฮือนธรรมนาคเทวีเนาะค่ะ กะเป็นเฮือนธรรมนะคะ ไหว้ปู่ไหว้ย่า แล้วก็เป็นสถานที่กราบไหว้เนาะค่ะ เอา เข้ามาแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม กดซับสไครบ์ สิสร้างก็ต่อเมื่อยามถืกเลขเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เอาให้โชคให้หมานเนาะค่ะ ค่ะ มาเข้าเรื่องความฝันกันต่อเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเปลี่ยนท่านั่งหม่องมันฮ่มๆ แหน่ก่อนพี่น้อง เป็นจั่งใดเนาะค่ะ ใกล้มื้อใกล้เว็นแล้ว ค่ะ คนเฮาก็มีความหวัง แต่ว่าก็อย่างงมงายเนาะค่ะ สำหรับโชคลาภ การดึงสลากกินแบ่งรัฐบาล เป็นเพียงการเสี่ยงโชค อาจจะมีเข้าหรือว่ามีหลุดก็ได้เนาะ ค่ะ ส่วนมากเบิกทรัพย์ถืกเลขแล้วก็สิสร้างให้ปู่ให้ย่า รับสิไหว้บวงสรวงปู่ย่าอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ถืกเทื่อก็เฮ็ดเทื่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าเงินทำมาหากินเฮา เฮาก็ต้องทำมาหากิน คันเอาเงินส่วนตัวมาเฮ็ดมาสร้าง ครอบครัวก็สิขลาดเขินเนาะพี่น้อง เทิงลูกเทิงเต้าเนาะ อันนี้ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชม เอา ผู้ใดมีโชคมีหมาน อันนี้ก็ถืกเลขเนาะค่ะ ก็บ่แม่นแต่เบิกทรัพย์ถืกดอก สายบุญสายเอฟซี ลูกเผิ้งลูกเทียนปู่ย่า เพิ่นถืกเนาะ ทางใกล้ทางไกล หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ เพิ่นถืกงวดใดเจ๋งๆ มันๆ เพิ่นก็มาร่วมกันสร้างหอมุงให้ปู่ ตอนนี้ก็เอฟซีสังเกตว่ามันสิแดด มันสิแดดเนาะค่ะเนาะ ก็อยากมุงหลังคาต่อออกมาเนาะค่ะ ก็ถืกงวดนี้ก็ว่าสิเฮ็ดเนาะ โทรถามเลขส่วนตัวได้เนาะค่ะ อันนี้ก็บ่หวงเนาะค่ะ 0928618214 0928618214 เนาะค่ะ พี่น้องค่ะ โทรมาถามได้เนาะค่ะ พิกัดอยู่อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานีเนาะค่ะ อำเภอหนองหาน กะเส้นตัดไปบ้านคำนะคะ ถ้ามาหนองหานออกมาทางเส้นตำบลสร้อยพร้าว จะเป็นบ้านหนองตาไก้น้อยเนาะค่ะ ตำบลสร้อยพร้าว อำเภอหนองหานเนาะค่ะ พิกัดสำหรับผู้มาขอมีโชคมีหมานก็หลายคนอยู่ มาขอเองถืกเองแก้เองก็มี บางคนก็ขอไทยแน่ ลาวแน่เนาะค่ะ แล้วแต่ผู้มักเนาะค่ะ อาจสิเป็นน้อยแน่ก็มีเนาะค่ะ ค่ะ งวดนี้นะคะ จะเป็นงวดวันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2569 เด้อพี่น้อง ก็ระวังเลข 68 เนาะค่ะ เลข พ.ศ. งวดที่แล้วยังบ่ออก แต่ว่าฝันก่อนบวงสรวง ฝันว่าลูกสาวพาลูกสาวไปรำบวงสรวง ก็ไปกับนาคีน้อยอีกผู้หนึ่ง บ่ฮู้ว่าลูกไผ มากับยายเฒ่า เบิกทรัพย์ก็ไปถ่ายคลิปถ่ายหยังกลับมา เห็นลูกสาวเจ้าของบ่ทันได้ลงรำนำหมู่ เลยมาเบิ่งอยู่เทิงรถ เห็นต้นหอมนาคีน้อย นั่งไห้อยู่เทิงรถเก๋งเนาะค่ะ ทะเบียนรถเก๋งน่ะ 9078 ในนี่มีตัวถืกเนาะค่ะ ออกลาวไปแล้ว 789 เบิกทรัพย์สิตามอีก 789 เป็นรัฐบาลไทยเนาะค่ะ 9078 เลยใจหายว่าอีหล่า ผู้ใดว่าให้ลูกว่าซั่น ลูกสาวเลยว่า ยายคนนั้นน่ะไม่ให้หนูรำ ว่าหนูแต่งตัวไม่สวย บูลลี่หนูว่าหนูขี้เหร่ว่าซั่น เอ้า คือว่าจั่งซั้น ได้สูนให้ยายเฒ่าหลายเนาะค่ะ อันนี้คือฝัน พอฝันแล้ว ทะเบียนรถ 9078 ออกตำลาวตำหยังไปเรียบร้อย มื้อรุ่นมาฝันอีก ฝันว่าพระธุดงค์ย่างมาทางใดบุ ย่างมา มาบอกเบิกทรัพย์ว่า เบิกทรัพย์ว่าซั่น อยากถืกเลขบ่ว่าซั่น ล่างอย่างเดียว มีหยังน้อปู่ ล่างอย่างเดียว เลขล่างจะออก 78 เพิ่นว่า เลขล่างจะออก 78 ในฝันเด้อพี่น้อง พระบอกแหม เบิกทรัพย์บ่เชื่อ ซื้อปานใดก็บ่ถืก เซาเชื่อแล้วละว่าซั่น ในฝันว่า บัดเลขออก 78 ล่างอีหลีพี่น้องเอ้ย คนแตกแซวแซว ดีใจว่าถืกเลข มีแต่เบิกทรัพย์บ่ถืก อันนี้ว่าฝันเนาะ ก็มาตรงทะเบียนรถ 9078 ก็เลยสีมัก มัก 78 นี่บัดนี้ ตื่นขึ้นมาบัดมื้อตื่นเช้ามาไปซะแล้ว ไปหยังวะติพี่น้อง ไปหยิบลอตเตอรี่ค่ะ 7887 ค่ะ สิบ่ให้พลาดคืองวดที่แล้ว งวดที่แล้วต้นหอมลูกสาวน่ะบอก 205 นะแม่ว่าซั่น ไปหาลอตเตอรี่ไสก็บ่มี ไปได้ 520 ดันออก 02 ล่างเนาะ บ่ได้กลับบัดนี้ งวดนี้ได้กลับ 7887 กันไว้ บัดที่นี่เนาะ พี่น้องเอ๋ย ฝันว่าจุดบั้งไฟแสน คือสิไปแข่งกับไผ แต่ว่าบ่มีคู่แข่ง บั้งไฟเจ้าของนั่น มีผู้หญิงนั่งเทิงบั้งไฟ ก็เลยว่าเอิ้นลงมา ลงมา ข้อยสิจุดบั้งไฟแล้ว มันสิเป็น 14 ก็บ่จัก พอแม่ญิงลงมาแล้ว จุดแม่เบิกทรัพย์ว่าซั่น เบิกทรัพย์ได้จุดบั้งไฟ บั้งไฟเลยแตกต่ำคาหม่อง ผู้หญิงน่ะดีใจหลาย ฮ้องเย้เย้ บั้งไฟแตกแล้วว่าซั่น จักเพิ่นดีใจอิหยังว่าบั้งไฟแตกว่าซั่นในฝัน ตีซอยแหน่เด้อ อันนี้บ่ฮู้ว่าสิตีว่าจั่งใด ก็เลยว่า โอ้ย บาดฮอดมื้อบวงสรวงเด้พี่น้อง อันนี้จะเป็นบายศรีเนาะ บายศรีงานบวงสรวงก่อน บาดฮอดมื้อบวงสรวง มื้ออื่นสิบวงสรวงจั่งซี้ บาดเบิกทรัพย์ฝันยามมื้อแลง บาดนี้ ฝันซะเนี่ย ฝันว่าบวงสรวงแล้วก็บอกหมู่ซื้อเอาเด้อ 194 164 เพิ่นว่า โอ้ย มันแม่นบ่ล่ะปู่ ว่าซั่น ฝันว่าเพิ่นย่างออกมาจากต้นไม้มาบอก 9449 เพิ่นว่า 19 ว่าซั่น มักตัวใดก็เอา 194 164 เพิ่นว่า มันสิแม่นบ่ล่ะพี่น้องคะ ก็เลยมักแฮง 149 ล่าง 78 แล้วก็ทะเบียนรถ 9078 อันนี้คือโตมักโตชอบเด้อค่ะเด้อ เอา ถืกกะสิมุงหลังคาให้ปู่ให้ย่าอยู่ดอก มาเว้าสู่ฟังก่อนเลขออกเนาะค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องนี้เด้อ คือโทรมาตีความฝันให้ก็ได้ 092 861 8214 เด้อค่ะเด้อ เอาให้โชคให้หมานให้ปังๆ สู่ผู้สู่คน บาดนี้สิพาไปเบิ่งเลขเด้บัดนี้พี่น้อง จดไว้แล้ว นี่เด้อค่ะ ชุดมักชุดชอบนะคะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน 39 นี่เป็นอายุแล้วค่ะ ครบรอบวันเกิด วันเกิดวันที่ 24 แต่ว่าหันมัก 42 เด้อพี่น้องเด้อ ชุดนี้อย่าว่าบ่เห็นเด้อค่ะ ชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน ลงไว้นะคะ แต่ว่าลูกสาวก็ยังบ่ทันบอกเด้องวดนี้ เดี๋ยวใกล้ๆ ต้องฟังจากโอปอเพิ่นเนาะ ค่ะ เอา ขอให้โชคให้หมาน ให้ร่ำให้รวยสู่ผู้สู่คนเด้อค่ะ อันนี้ความฝันเบิกทรัพย์นาคีเนาะค่ะ มักตัวใดคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปเด้อค่ะ